สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ
สวัสดีครับ
Image Head Channel นะครับวันนี้ผมบอมนะครับ
ผมโบ๊ทครับผม
ไม่เห็นหน้าเห็นตานานนะ <laughs> หล่อขึ้นเยอะ
เป็นตากล้องเป็นตากล้อง
นะครับวันนี้จะมารีวิวอะไรครับเนี่ย
เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดครับผม ที่เป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลก ที่มาจากเรื่องวันพีซนั่นเองครับ
วันพีซนั่นเองนะครับก็คือจุลคีมีฮอคครับ
คือใครครับ ครับผม
ชายตาเหี่ยวนะครับเป็นนักดาบที่เรียกว่าออกกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็เป็นตัวที่อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งนะพลังแบบว่าโหดแล้วก็เป็นตัวที่เป็นคู่ปรับกับโซโลเลยทีเดียวเพราะเป็นนักดาบนะครับตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่นะครับเบอร์หนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเรซินนะครับจากค่าย
อือหือ เบอร์หนึ่งเลยเหรอ
JacksDo นี่ JacksDo นั่นเองก็ตัวค่อนข้างใหญ่มากๆครับ
ใหญ่ครับ
สูงประมาณ40กว่าเซนเลยทีเดียวนะความกว้างก็ประมาณ50ไม่รู้ว่าจะรีวิวบนโต๊ะนี้ได้หรือเปล่าอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะเพราะบนห้องขี้เกียจแบกขึ้นไปก็รีวิวข้างล่างกันโอเคเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยครับ
ไปดูเลยครับ
เราจากกล่องน้ำตาลมาครับก็จะได้กล่องแบบนี้ใหญ่แบบเริ่มเลยนะครับอันนี้เขียนว่าอะไรบ้างครับโค้ชดูดิ
อะไรเนี่ย Greatest Swordsman in the world ครับ
ข้างหน้า แปลว่า
แจ็คโดเลยใช่ไหม
ใช่ JK Pop เลย
JK Pop 40แปลว่านักดาบที่เก่งที่สุดในโลกครับผม
โอเคแล้วก็ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับรูปมือนะโลโก้ JacksDo เป็นรูปมืออยู่แล้ว
แจ็คโดเป็นรูปมือ
นะครับส่วนด้านหลัง ก็จะมีบอก
เป็น part นะ
ใช่มี part บอกว่า
ส่วนหัวส่วนมือ
นี่มันจะมี เปลี่ยนดาบได้เป็นดาบเล็กดาบเล็กกับดาบใหญ่ ดาบดำก็คือดาบดำก็คือดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเหมือนกันดาบเล็กก็คือที่เป็นไม้กางเขนที่เขาห้อยไว้ที่คอเป็นสร้อยคอนี่ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนหัวได้นะครับเป็นหัวแบบถอดหมวก
เป็นหน้า ด้วย
นี่ใส่หมวกมาโอเคเดี๋ยว เปิดดูเลย
หนักนะ
หนักกันดิ
ต้องค่อยๆเลยค่อย
ข้างบนมีนี่มาให้อีกน่าจะเป็นคู่มือนะครับ หรือไม่ก็น่าจะเป็นสมุดสะสมแต้มความดี
ๆไม่ใช่
เหมือนตอนเด็กๆเลย <laughs> เนี่ย ก็แบบ
มีแยก part บอก
มี part นะครับ A B C D E F G แบบนี้ นี่นะฮะอันนี้ก็มีบอกว่าเรียงอะไรยังไงบ้างเวลาเราแกะมาหรือว่าเราจะอยากขายต่ออะไรเงี้ยเก็บใส่กล่องจะได้ใส่ถูกว่ามันไอ อันไหนมันอยู่รูไหนนะครับจะได้ไม่งง
ใช่ครับ
นี่มันเหมือนมีถ่านมาให้เลยนะใช่ไหม เนี่ยมีรางถ่านมาให้ด้วย แต่เราไม่ได้ซื้อถ่านมาดิ ไม่รู้ว่าเปิดไฟได้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับ
นี่แถมถุงชาไม่ด้วยเนี่ย
ไม่ใช่นี่เป็นชานะครับ
ชงกินตอนเช้า
ไม่ใช่กันชื้น
อะไร
ไป ชิ้นแรก
เหมือนรีวิวนี่ในอาหารทะเลเลย กล่อง
ของสุ่มเนี่ย
ลงส่งอาหารทะเล
เฮ้ยอันนี้ก็มาจากทะเลไงเป็นเรือ
ทะเลเหมือนกัน
อ๋อนี่พี่เขาแปะมาให้ใหม่
นี่นะครับ
นี่ผมซื้อมือสองมานะราคา น่าจะประมาณ 17,000 16,000 17,000 ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องแกะตรงนี้ออกก่อน นี่ครับ กล่องมี2 part นะมันมี part ใหญ่ข้างล่างเป็นแบบ part เสริมอ่ะอันนี้ก็อยู่ข้างบนตัวส่วน
โอ้ย
part บนอยู่นี้ อุ้ยโยกโยกโยก บอสเดี๋ยวก็เราก็ต้องยกอันนี้ออกมา
จะไว้ไหน
ไม่พี่ยกอันนี้ก่อน
มันวางไม่พอ
อ๋อ เอายกไป เสียวเสียวเสียว นี่นะครับ ลวกแน่ๆนะครับบอกเลย
เออดิ
เดี๋ยวนะมีอันนี้กัน <laughs> ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียกว่า หนักเหมือนกันนะเนี่ยหนักแบบหนักอึ้งเลยนะครับก็ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวแบบ อย่างใหญ่อะสวยจริงๆแล้วก็มีระบบไฟ LED ด้านใต้ด้วยนะครับคือระบบไฟอะมันอยู่ที่ไอฐานอันนี้ก่อนฐานแผ่นๆเนี่ยสีดำเนี่ยนะครับมันมีรูไฟ LED อยู่แล้วเราก็เอายกไอตัวฐานน้ำเนี่ยมาวางทับลงไปแล้วแสงมันก็สะท้อนออกมาเลยนะครับ part ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีแค่เรือนะครับสองฝั่งกับไอ้ part damage ที่เป็นน้ำพุ่งขึ้นมาเนี่ยที่เป็นใหญ่ๆนะแค่3ชิ้นเองนะครับแล้วรวมฐานด้วยก็เป็น4ชิ้นที่เหลือก็ประกอบง่ายๆครับก็พวกเสากระโดงอย่างเงี้ยเนี่ยเสาก็ถอดได้หมดนะครับ ร่วงเลยนั่น เนี่ยแล้วก็ไอ้พวกชิ้นเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ครับก็จะมีเนี่ยแผ่นเนี้ยก็จะเป็นแม่เหล็กหมดเลยเนี่ยครับถอดเข้าถอดออกได้หมดอุ้ยมองไม่เห็นเลยทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ถอดได้อะไรเงี้ย นะครับแล้วก็จะมี damage ที่เป็นคลื่นพลังของมีฮอคที่ฟันขึ้นมานะครับก็คือเป็นท่าทางเหมือนว่ากำลังฟันเรือนะเรือรบของพวกโจรสลัดเนี่ย แตกหักครึ่งกลางเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มีแท่นวางมาให้ เนี่ยเอาไว้เปลี่ยนหัวก็จะเป็นหัวที่อันนี้จะเป็นหัวที่ใส่หมวกนะครับกับหัวที่ไม่ใส่หมวกก็จะเป็นแบบเห็นหน้าชัดๆแบบนี้ แล้วก็มีเหมือนเป็นเรือเล็กอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบเอาแบบมาจากเรือเล็กๆของมีฮอกอะที่เคยพายมาตอนดอนครีกอะถ้าใครเคยดูใครรู้หรือเขาวางกันอย่างนี้วะ อย่างนี้เปล่านะไม่แน่ใจ เนี่ยมันจะได้เอาไว้เป็นแท่นวางหัวตอนที่แบบเปลี่ยน part นะครับแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจะเป็นมืออันเล็กที่เป็นรูปไม้กางเขน เนี่ย นี่นะครับแล้วก็มีการ์ดของ JacksDo มาให้เขียนว่ามีฮอคนะครับ number 048นะครับก็จะมีน่าจะมีถ้ามีศูนย์ก็จะเป็นหลักร้อยตัวนะตัวนี้ นี่นะครับด้านหลัง จอมผ่านเรือ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมือกับเปลี่ยนหัวให้ดูทีหลังแต่ดูดิมือมันใหญ่มากเลยนะ ไอ้ดาบไอ้มีดอะไรก็ไม้กางเขนใช่ไหมคือสร้อยที่คอแล้วดูสร้อยที่คอ คนละขนาดเลย <laughs> อันนี้มันเริ่มเลยอันนี้อะไรนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้เนี่ยมาดูเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับเดี๋ยวจะให้เห็นแบบว่า รายละเอียดของเสื้อผ้าก็จะมีลายๆนิดนึงนี่เห็นไหมเป็นลายเหมือนเป็นผ้าหนัง มีรอยแตกของหนังนะแล้วก็เสื้อเนี่ยจะฉลุลงไปนะ มันเป็นเสื้อลายดอกนะปกติมีเขาใส่ลายดอกใช่ไหมแต่อันนี้เหมือนเป็นฉลุลายลงไปด้วยนะครับแล้วก็ดาบดำ ถอดได้ดาบดำอ่ะทำมาสวยมาก เฮ้ยดึงเลยทั้งแขน นี่นะถอดมาแค่นี้แล้วกันนี่ดาบดำนะครับถอดได้ ดาบดำทำมาสวยมากๆเลยนะไอ้ตรงที่มันเหมือนเป็นเหมือนนิลเป็นอัญมณีก็เป็นแบบ โปร่งแสงด้วย นะเป็นสีๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ด้านหลัง ตรงใบดาบมันเป็นแบบดำม่วงด้วยนะให้ดูเหมือนเป็นคลื่นพลังฮาคิอะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้าก็ใส่กับมีดเล็กก็จะเป็นอย่างนี้นี่เป็นแม่เหล็กนะครับใส่ได้เลย เนี่ยติดเลย นะแล้วก็ตรง ดาดฟ้าเรือนะครับเป็นลายไม้นี่ลายไม้สวยมากๆทำเหมือนนะรอยแตกรอยอะไรพวกนี้เนี่ยมองจากด้านบนจะเห็นนะครับว่าเป็นรอยแตกอะไรแบบโดน damage มานะครับ นี่เสากระโดงเรืออะไรอย่างนี้นะครับผ้าใบเรือก็ทำออกมาได้สวยเลยทีเดียว ตอนนั้นวันนี้จริงๆไปซื้อไอ้แท่นหมุนนะแป้นหมุนที่อีเกียแต่ว่ามันมีแต่อันเล็กที่แบบรองรับน้ำหนักไม่ได้ก็เลยหมุนให้ดูด้านหลังไม่ได้เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปดูให้แล้วกันตอนหลังนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวให้ดูด้วย จับยากครับนี่ถอดหัวมาเป็นอย่างนี้เลยนะคือคอมีอยู่แล้วข้างบนมันจะมีแค่นี้เองมีแค่ตรงเนี้ย นะครับแต่หน้านะทำเหมือนนะทำเหมือนมากด้วย เนี่ยหัวก็ใส่แบบนี้ ปึ๊บเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราจะโชว์ว่าเป็นแบบถอดหมวกกับใช้มีดสั้นนะก็ควรจะเอา ไอ้สร้อยคอออกก่อนใช่ไหมเพราะว่าสร้อยคอมันก็คือมีดที่เอามาถือแล้วแล้วก็เอาสร้อยข้อมือสร้อยคอออกไปแล้วก็ใส่แบบนี้แทน นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับถือว่าสวยมากๆแล้วก็ใหญ่อลังการสุดๆไปเลยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 16,000 17,000 นะครับเดี๋ยวตัวนี้น่าจะปล่อยลงในเพจด้วยแล้วก็ลองไปติดตามดูกันแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปปิดคลิปกันเลยฮะ นะครับก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วอาจจะแปลกตานิดนึงนะมุมนี้ก็ <laughs> นี่ก็นั่งยองๆ <laughs> เพราะว่ามันใหญ่จริงๆครับขี้เกียจเอาขึ้นไปบนห้องต้องบอกเลยว่ามีฮอกค่าย JacksDo ตัวนี้นะครับใหญ่มากๆแล้วก็อลังการสุดๆนะครับ part ตรงเอฟเฟกต์ part ตรงน้ำอะไรพวกเนี้ยทำออกมาได้ดีมากๆแล้วมันมีไฟมาให้ด้วยนะทำให้เวลาแบบเอาไปวางโชว์ในห้องโชว์หรือว่าห้องนอนเราอะเวลาใส่ไฟเข้าไปมันทำให้ดูแบบ ขลังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงไดโอรามานะครับ ตรงเรือตรงคลื่นน้ำแง่ถ้ำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีมากๆเลย เรือก็สวยนะ และยิ่งไอ้ตรงตัว main อ่ะคือตัวละครอ่ะยิ่งสวยมากๆนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ลงรายละเอียดตรงหมวกตรงอะไรอย่างเงี้ยมากเท่าไหร่อาจจะเป็นแบบ ธรรมดาไม่ได้เป็นแบบ texture ที่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ชอบทำกันใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแท่นวางมาให้ด้วยนะเนี่ยที่เป็นอย่างนี้นะครับมีเรือเล็กคะแนนรีวิวผมก็ว่านะตัวนี้ให้เอาไปเลย 8.5 เต็ม 10 นะครับสำหรับผมนะ 8.5 เต็ม 10 เพราะว่าอะไรเพราะผมอาจจะไม่ใช่ชอบมีฮอคเท่าไหร่ก็ได้ คือเฉยๆก็ชอบแหละเฉยๆแต่ว่าถ้ามันยังไม่ใช่ตัวละครที่เราชอบแล้วก็ แต่ถือว่าทำออกมามันสวยมากๆแล้วก็โอเคมากๆอยู่แล้วนะครับอ่ะยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Image Channel ไว้นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวครั้งใหม่นะส่วนใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับผมลงขายไว้ในเพจ Image Head Store นะครับก็เข้ามากดไลค์แล้วก็ดูราคาดูอะไรกันได้นะมีตัวอื่นด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่อยากพูดคุยกันมากขึ้นนะครับก็มีเพจใน Facebook ชื่อว่า Image Head TH นะเข้ามาพูดคุยกัน ได้มากขึ้นนะครับหรือว่า TikTok ก็มีนะ Image Head TH โอเคยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ